สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มี พัสดุมาส่งนะครับผม กลับไปประมูลพระมาในเพจนะครับ เดี๋ยวมาแกะลุ้นโดย ลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผม ว่าผมจะได้เนื้ออะไรมั่ง สักครู่นะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับผม โอ้สินค้า แพ็คมาอย่างดีนะครับ ใส่กันกระแทกมาอย่างดีครับผม โอ้ได้มา2ลุ้นนะครับ ดูครับ ดูนะครับผมซีลเดิมๆนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับผม เหรียญเสมา รุ่นพยัคฆ์คชสีห์นะครับผม ดูนะครับ อย่ามาเปิดลุ้นพร้อมกันเลยนะครับทีละเนื้อนะครับ ทีละ โอ้โห เป็นเนื้อสัตตะนะครับผม เนื้อสัตตะหน้ากากทองทิพย์นะครับผม ดูนะครับ ตอกคอเสือไว้ตรงนี้นะครับผม หมายเลข500นะครับผม500นะครับโอ้โหครึ่งพันพอดีครับผม สวยๆนะครับเหรียญนี้ ดูครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาเปิดลุ้นต่อไปไอ้กล่องต่อไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกลุ้นนะครับ ดูนะครับ เปิดลุ้นพร้อมๆกันนะครับ แกะเลย ง่ายดี ดูนะครับ ว่าผมจะได้เนื้ออะไรรุ่นนี้ โอ้โหครับผม เป็นเนื้อทองแดงหน้ากาก น่าจะเป็น หน้ากากเงินเนาะครับ โอ้ รายการที่48 รุ่นนี้น่าจะมีหน้ากากทุกเหรียญนะครับผม เดี๋ยว ผมจะลงไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่า เนื้ออะไรหน้ากากอะไรเพราะผมยังไม่ได้ดูใบรายการนะครับผม แต่น่าจะอันนี้น่าจะเป็น เนื้อทองแดงหน้ากากเงินนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับท่านใดที่เข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ